เอาไปดูคู่ที่สามนะครับคู่รองคู่เอกนะครับทันเทพครับสอจิตประเสริฐนะครับพบกับกล้าศึกครับสอสมาคมนะครับ มวยรักมวยชอบนี่ออกไปทางทันเทพนะครับสอจิตประเสริฐนะครับถึงจะเสียเปรียบรูปเรื่องรูปร่างนะครับแต่ก็เป็นมวยที่แบบครบเครื่องครับออกอาวุธคมๆครับคมกว่าแน่นอนครับหนักกว่าแน่นอนครับ อาศัยลูกหนักเนี่ยแหละครับที่จะเอาชนะไปทาง กล้าศึกได้ครับ ยังไงก็คู่ที่สามคู่รองคู่เอกนี่ผมยังออกมวยรักมวยชอบออกไปทางทันเทพสอจิตประเสริฐนะครับ เอาไปดูคู่ที่สี่นะครับคู่เอกของรายการนะครับเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ครับพบกับเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยนะครับ ความรักคนชอบนี่ออกไปทางเพชรผาไทยครับบำรุงศิษย์ครับมวยฟอร์มสดครับสดมากครับฝีมือจัดจ้านครับนอกในในดีครับศอกคมๆรอสวนตลอดเวลานะครับผมดูว่าน่าจะเอาชนะ ไปได้นะครับ ความคมเชิงสด พลิกเอาชนะได้แน่นอนครับผมดูว่า ทางเพชรผาไทยนี่น่าจะเอาชนะเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยไปได้ครับในไฟนี้